สวัสดีครับกลับมารับชมกันต่อนะครับผม ดูกันมาหลายคลิป คลิปนี้ก็จะเป็นการเท ดินเททรายครับ ที่บ้าน เตาไหอำเภอตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับ9 มกราคม 2564บ้านไฟไหม้ทั้งหมด5หลังด้วยกันนะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณรถจอดเนี่ยที่เป็นลานดินเนี่ย5หลัง ภายใน30 นาที บ้าน5หลังหายไปในพริบตาครับ มาดูกัน ตอนนี้ ทีมงานกำลัง เอาฟางออก จะได้เททรายเทดินกันครับบางส่วนก็เทกัน แล้วก็กลับไปทำงานก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้รถบรรทุกสายบุญ ของจังหวัดยโสธร นำทีมโดย น้องน้ำฝนคนสวยครับ สาวงามเมืองบั้งไฟโก้ยโสธร ฮะ นี่ก็จะเป็นทรายครับ รถดำฮีโน่ สมอเงินตอนเดียว สีเขียวใบตอง ชื่อหน้ารถพระคุณพ่อแม่โชคเมืองแมน ส่วนรถแห่นะครับพรชัยออดิโอหน่วยที่2นั้นเดินทางกลับไปแล้วครับมาช่วยงาน ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ต่อไปเป็นคิวเสียเอกครับ บินตรงมาจาก101ล็อกกี้สุดหล่อ บางฝุ่นใหญ่เหลือเกิน หักเลยครับหักเลยครับ เสารั้วหักเลย โอ้โหมีเด้ามีเด้าแล้วเด้าแล้ว มีเด้าครับ ปลายท่อออกสองฝั่งเลย เสี่ยเอกนี่ก็เอาทรายมาเหมือนกันครับ ก็ ดีใจแทน ชาวบ้านแทนผู้สูญเสียนะครับกับการให้ครั้งนี้ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้ง5ครัวเรือนนะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิด มีเครื่องเสียงด้วยเสี่ยเอก บึ้มบึ้มเลยคันนี้ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถ้าเปิดดังๆน้องเย็นน้องน้ำฝนเต้นกระจายเลยครับ น้องน้ำฝนจะถ่ายรูปครับ โอ้โห เสียงท่อดังลั่นเลยครับ ช็อตเด็ดก็ต้องให้น้องน้ำฝนจัดให้นะครับ <laughs> คันนี้ก็ทรายเช่นเดียวกันครับฮีโน่สีแดงตอนเดียว
บ้านหลังนั้นจักสองคันกันเลย
ปูนไปลงไว้ไหนครับปูน คันต่อไปครับ
หรือว่าเอาปูนไปลง
จับตาดูคันนี้ดี
ตีว่าค่าตีไฟป้อมน่ะ
ๆโอ้โหแรงมากแรงมาก กระบอกไทเทครับ
เอาปูนไปลงแหมก็ไม่ใส่ปูนไปลง เอาปูนลงวัน ปูนเอาไปลงนั่นในบ้านก็ได้
งานนี้ลงซามีติดระวังเลย
ติดแน่ติดจากคันแน่มันจะคอยม้วน มารอดูกันครับใน3คันนี้คันไหนอะ เอามาแล้ว โอ้โหเสียงท่อดังลั่นเลย ไม่รู้ตัวนั้นกับตัวนี้ตัวไหนจะน่าดูกว่ากันนะนี่
ว่าหักแหวนรถเอารถคันนั้นออกมาก่อน
แซวน้องน้ำฝน ไปไหนนั่น ตกใจเสียเอกครับ เอาปูนไปลงก่อนครับ ล็อกกี้สีขาว เปิดข้างครับเอาปูนลงก่อน จัดปูนมาหลายถุงเลย ไปแล้วครับฝั่งนี้ครับ โอ้โหเกือบแล้วครับ <laughs> เกือบไปครับโอ้โหนี่ร่องรอย เกือบแล้ว <laughs> เกือบไปครับ นี่เทนี่เลย เรียบร้อยครับ เขาดูอะไรกันครับฝั่งนี้ ดูอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยเบิ่งรถห่างครับ
เดี๋ยว
มันจะใส่นานเลยครับ
นี่ครับที่วางปูน เนื่องจากมันเป็นงานฉุกเฉินนะครับ พี่น้องรถบรรทุกเราก็ติดงานส่วนใหญ่ แต่พวกนี้ทีมงานอีกหนึ่งทีมงานนะครับนำโดยเสี่ยเพชร ก็จะเดินทางมา ร่วมบริจาคสิ่งของด้วยนะครับ อิฐหินปูนทรายเหมือนเดิม เนื่องจากเป็นงานฉุกเฉินก็เลย พอที่จะ ใครพอที่จะหลีกเลี่ยงหลีกมาได้ก็ มาครับ เททรายนะครับ
เอาไปใกล้ๆเขาเลยบ่
บ่หลายถุงดิพูดละถุงกันแล้ว ฮะ
มาเด้อมาเด้อไปยังอีกนะ
<laughs>
บ่ได้ เอาไปกู้กันได้หรอ ไปเออนั่นเฮ้ยเอา
ว่ามันติดลม ของเราครับปูนมา10ถุง รวมกับ FC ตัง FC 600 บาทครับ แล้วก็โอนตามหลังมา100 บาทก็ รวมกับน้องน้ำฝนไปแล้วนะครับ ขอแจ้ง FC ทุกท่าน
เองนะเองนะไม่งามนั่น
<laughs>
โอ้ยไปมาหาเอาที่ทางที่สูง
เอาอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอิฐมากับเมก้าน้องน้ำฝน แล้วก็ทรายอีกหนึ่งเที่ยวครับ โอ้โห แรงเหลือเกินคันนี้
เรียบร้อยเลยเด้ลงแล้วกับไปแล้วเราอ่ะ
มาดูคันนี้จะติดลมหรือเปล่า ฮะ อ๋อพวกขอเขา ไปขอเขาห้องน้ำเพิ่น นี่ขอห้องน้ำ สิเฮ็ดจังไหนท่านน่ะ ติดตรงนั้นเทตรงนั้นเลยครับ อันนี้จะเป็นดินนะครับ เอามุดป่ามาแล้วครับ เมกาน้องน้ำฝน ไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้โหวนวิน น้องน้ำฝนดัมซิ่ง เห็นฝีมือก็รู้แล้วครับ ว่าดัมซิ่งแน่นอน ดูคนขับก่อนนะครับ หักหมดหักหมด ฝน เสารั้วหักหมดแล้วฝน
โยกน้ำไม่หน่อยนึง โยกน้ำมาทั้งขวาหน่อยนึงละหักได้
โยกหน้ามาทางขวาน้อยนึงครับมันบอก ขยับมาเดินหน้านิดนึง แล้วก็หักซ้ายไปครับ โว้โหเกือบแล้ว
เดินหน้าไหมเดินหน้าโยกหัวมาไหม
เกือบหักหมด
หักใส่อะไร
ระวังหักหมดนะฝน
หักไปเลย
หักเลยหักเลย
รอไป พอตรงไปที่เสื้อบัตร พอแล้วพอแล้ว
โอ้หักหมดแล้วครับ เอาหักเบิดเราเดี๋ยวหักเบิดดีๆเลยดิ โอ้โห นิดเดียวครับ เกือบไปแล้วครับ เกือบจะหักหมด นี่แหละครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ น้องน้ำฝนน้ำซิ่ง น้ำฝนเกือบหักหมดแล้วนะ
เห็นอยู่
<laughs> บอก น้ำฝนบอกเห็นอยู่ครับ ฮะ เออบ้านนี้มีลิงนะ บ้านนี้มีลิงด้วย
เอาคืนมาผ้าให้เจ็บแน่น่ะ
บอกแล้วว่าเล่นอีไปเอินลิง
ถ้าพี่ขึ้นไม่ได้นะพี่จะเพี้ยงลงให้ตรงเลย
ว่าเสือ
นี่เรามาหลายงานแล้วนะครับ กับน้องน้ำฝน แต่ว่าน้องน้ำฝน ไม่เอาแฟนมาเปิดตัวสักทีเลยเนี่ย บอกโสดอย่างเดียวเนี่ย
หาได้ยัง
มันก็มีคุยอยู่
เนี่ย
แต่มันก็แบบไม่ใช่
นั่นคุยอีกแล้ววุ้น
ใช่
คุยอีกแล้ววุ้น
เมื่อไหร่จะเปิด
เดี๋ยวจะเปิดอยู่ เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อรอก่อน
FC ต้องรอก่อนนะคะ
ได้ FC ต้องรอก่อน
เผื่อคนที่ตัวเองคิดว่าเปิดอยู่อาจจะเป็นคนที่เราลุ้นอยู่
อืม
ลุ้นอยู่นี่หมายถึงว่ามันจะใช่เราหรือเปล่าเอ้ยอะไรอย่างงี้
เดี๋ยว แบบว่าให้มั่นใจก่อนแล้วกัน
อ๋อให้มั่นใจก่อนเออ
ให้มั่นใจก่อนว่าไปด้วยกันรอด
<laughs>
จะเป็นเนื้อคู่จะเป็นเนื้องอกใช่ไหม
ใช่เผื่อคิดว่าเป็นเนื้อคู่แล้วเป็นเนื้องอกทำยังไง
เอ้ย
นอกจากผมนะครับ FC หลาย ๆ ท่านนี่ก็รอลุ้นบางคนอาจจะจีบอยู่ก็ได้นะที่ดูอยู่เนี่ย แต่ยังไม่แสดงตัวเฉยๆนะครับ นอกจากจะสวยแล้วยังจิตใจงามนะครับ วันนี้ นำคณะ ทีมงานรถบรรทุก6 ล้อ มา บริจาคทรายแล้วก็ นี่ขนอิฐขนปูนมาครับ รวมถึงปัจจัยต่างๆด้วย ที่ทาง FC น้องน้ำฝน แล้วก็ตัวน้องน้ำฝนเองนะครับ ร่วมกันบริจาคมา ก็ขอขอบคุณ แทนน้องน้ำฝนแล้วก็แทน ผู้ที่สูญเสียนะครับทั้ง5ครอบครัว5หลัง5หลังอาจจะหลายครอบครัวก็ได้ สุดยอดครับน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเอาแบบอย่าง คิดอะไรไม่ออกครับมองหน้าน้องน้ำฝนแล้วจะคิดออกเลย <laughs> จะรู้เลยว่าชีวิตยังมีค่าใช่ไหมน้องน้ำฝน
ใช่
ที่เรามาวันนี้เนี่ย เรามีค่าสำหรับ5 ครัวเรือนนี่แบบ หาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้แล้ว ขอบคุณแรงงานขอบคุณ ทีมรถบรรทุกนะครับแล้วก็ขอบคุณชาวบ้านพ่อบ้าน ใจกล้าแม่บ้านใจกล้าทั้งหลาย ที่มาร่วมกันในวันนี้ครับก้าวแรกของปี64วันที่9 มกราคม 64ทำกิจการใดก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จครับมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ก็มีทั้ง FC ที่ขับรถบรรทุกอยู่ ที่ทำงานโรงงาน เป็นข้าราชการนะครับ เป็นตำรวจอยู่ภาคใต้ก็มีนะ FC เรา ตำรวจอยู่ภาคใต้เนี่ย ชีวิตเหมือนอยู่บนเส้นด้ายเลยนะครับก็ให้กำลังใจตลอดเลย ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีนะครับ
เดี๋ยวพี่มาสุดท้ายอีกแล้ว
น้ำฝนเอาอิฐมากี่ก้อน
500ก่อน
500 ก้อน กำลังคนเยอะก็เลยลงเร็วเนาะ
ใจเย็นๆเด้อให้มันเบิดก่อนสักก่อนจังฮะ
<laughs>
ก่อนว่าเดี๋ยวเบิด
น้องน้ำฝนกลับไปนี่ก็วิ่งดินต่อ
ค่ะ
ทำงานต่อเลยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดค่ะเพื่อนๆตื่นสายนะคะเราตื่นตี 5ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี่เพื่อนๆนอนกลนกันอยู่
เอาเข้ากันตื่นเสาร์มาเองงาน
ตื่นตีห้า
ตี 5ตี 5นี่คือมาเล่น
นอนตัวหาผู้สอบผู้ลูก
เอาก็ออกแค่งาน7 โมงกว่าทำ
ตื่นแต่เช้าไปแต่เช้า
เอาผู้ใดสิตักให้เสียครับเล่นโคเองนั่นนะ
ตักเองเรื่องเอง
โอ้ยถ้าเริ่มเอาไปโคแล้ว200เนี่ย
อิฐ500ก้อน ใครที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับก็สามารถนำมาบริจาคได้ตลอด นะ ที่บ้าน เตาไห ตำบลศรีฐานครับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับ ผมก็มาจากอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับระยะทางมาก็180โล180กิโล ระยะทางไม่ใช่ปัญหาครับ
มาก่อน สุดท้ายเพิ่นแน่เนี่ยเสียขาวๆข้างหลัง
ระหว่างทางก็มา แวะปั๊ม
อ๋อไปยกลงจากรถพุ่น
ปตท. ลำชีหรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะครับ มาจาก อำเภอสุวรรณภูมิ101ก่อนจะเข้ายโสธร ก็มาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำ ไปเจอ กระเป๋า มีบัตรมีเงินมีทองด้วย
เอาแน่น ไปแม่เขากล้อง อ้าว
ก็เลยเอานำส่ง ลงบันทึกประจำวัน ให้ตำรวจตามหาเจ้าของแล้วครับ ขอบคุณ
ยังอเห็นดาก
FC ก็ ขอบคุณ ชื่นชมกันมาเยอะก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็มันไม่ใช่ของเราเนาะเราไปเจอแล้ว
เอามา
ถ้าเกิดเราไม่เก็บมาส่งตำรวจ แล้วถ้าปล่อยไว้นั่นถ้าเกิดมีคน ที่ คิดไม่ดี คิดเอาแต่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คนที่ลืมก็คงจะไม่ได้คืน นะก็เลยทางที่ดีผมก็เลยเก็บมาส่ง
เอานี่ละครับนี่ก็ได้
ตำรวจตามหาเจ้าของ น้องน้ำฝนถ่ายรูปครับ อ่ะก็จบลงไปครับ อิฐลงจากรถเรียบร้อยเท ดินแล้วก็ทรายเทเสร็จเรียบร้อย แล้วรอดูนะครับว่าจะมีใครตามมาหรือเปล่า ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หยิบมือเด้อ มันค่าดินมันค่าดินพี่เดี๋ยว